ไอ้จัง
เบอร์เนี่ยสวัสดีจ้านะคะ เห็ดหลินจือเครื่องดื่มนะคะ รวมไปถึงทางด้านของสรรพคุณทางยานะคะ ตัว ตัวยานะคะ เป็นแคปซูลนะคะ ดีท็อกวันนี้นะคะ มาแล้วนะจ๊ะ เป็นจีนะคะ ชาเห็ดหลินจือนะคะนำเสนอเลยนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ ทานชาอุ่นๆนะคะ ช็อกโกแลตเห็ดหลินจือนะคะ อร่อยมากเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ กาแฟเขียวนะคะ สกาโน่นะคะ มีส่วนผสมของโสมด้วย เห็ดหลินจือด้วย รากปลาไหลเผือกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ three in one ตัวนี้นะคะ ยอดสั่ง เยอะทุกรอบนะคะ กาแฟดำนะคะ กาแฟดำ นะคะ จ้ะ ศูนย์บริการบ้านนัดนะคะ บริการยินดีจัดจำหน่ายนะคะ พร้อมส่งใกล้ๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ขอให้มีสุขภาพดีมีความสุขนะคะ ในช่วงนะคะ สิ้นเดือนนะคะ อีกไม่กี่วันก็เริ่มปีใหม่แล้วนะคะ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปด้วยกันนะคะ